ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับ บริษัท COMPO EXPERT ก็มาที่สวนส้มนะครับ ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์บาสโฟเลียสไปร่านะครับ ที่ใช้ฉีดพ่นส้มนะครับ ในช่วงที่มีทั้ง ช่วงดอกนะครับ ช่วงติดผลเล็กนะครับ ติดผลใหญ่นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ทางเกษตรกรเลยเลือกใช้ตัวบาสโฟเลียสไปร่านะครับ เนื่องจากว่า ตัวเนี้ย ช่วยบำรุงในทุกระยะนะครับ ลดการหลุดร่วงของดอกนะครับ ผลเล็กแล้วก็ ผลขนาดใหญ่นะครับ ที่รอเก็บเกี่ยวนะครับ มีค่อนข้างหลายรุ่นนะครับ ตัวบาสโฟเลียสไปร่าเนี่ยเป็นกรดอะมิโนเข้มข้น นะครับ ที่ ใช้บำรุงได้ทุกระยะเลยนะครับ แล้วก็สามารถผสมได้กับ สารกำจัดศัตรูพืชตัวอื่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพนะครับ ไปดูตอนที่ เจ้าหน้าที่นะครับที่สวนเขากำลังจะผสมสารนะครับ เดี๋ยวเรามาที่นะครับ แท้งผสมยานะครับ ก็จะมีสินค้า หลายตัวนะครับ แล้วก็มี พี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องผสมยานะครับ ก็อันนี้เป็นตัวบาฟเลียสไปร่านะครับ ที่ทาง น้องหนุนนะครับ ซื้อมาใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตวงนะครับ ในแท้ง mix นี้จะมีทั้ง สารกำจัดศัตรูพืชต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัว บาสโฟเลียสไปร่าของเรานะครับ เดี๋ยวเรา จะตวงนะครับ ให้ดูเราจะใช้อันนี้เราใช้2 ลิตรนะครับ นี่ระหว่างเทนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ตัวบาสโฟเลียสไปร่านะครับ ที่กรดอะมิโนเข้มข้น7ชนิดนะครับ อันนี้เป็นตัวเนื้อสารนะครับ ตัวแกลลอนจะมีขีดบอกไว้นะครับจำนวน2 ลิตรนะครับ ตัวเนื้อสารจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ที่เป็นกรดอะมิโนเข้มข้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้กำลังเติมน้ำอยู่นะครับ เติมน้ำ เพื่อจะ ฉีดพ่นส้มนะครับ อันนี้ส้มก็จะอยู่อันนี้ ระหว่างกระบวนการนะครับ เติมกรดอะมิโน ตัวบาสโฟเลียสไปร่านะครับ นะครับ ในแทงมิกของเรานะครับ ก็ อันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สามารถผสมกับสินค้า นะครับกำจัดศัตรูพืชอื่นๆนะครับ ที่เราพ่นในส้มได้เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มี ผล toxic ใด ๆ นะครับ แม้จะใช้ในปริมาณเยอะนะครับอันนี้ก็เป็น สารกำจัด ศัตรูพืชอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวกวนนะครับ ช่วยให้สารเข้ากันได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากผสมสารตัวบาสโฟเลียสไปร่านะครับ กับสารกำจัดศัตรูพืชต่างๆ ของเกษตรกรที่ ได้ผสมที่แท้งมิกเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับกระบวนการที่เขาพ่นนะครับ แล้วก็ มาดูว่าในสภาพต้นมีอะไรบ้างนะครับ ตัวบาสโฟเลียสไปร่าที่เราไปดูในถัง เมื่อสักครู่นะครับ ก็ ที่ถามน้องหนุนมานะครับ ที่เลือกใช้บาสโฟเลียสไปร่าเพราะว่านี่แหละครับที่เราจะเห็นว่า ในต้นของส้มนะครับ ก็จะมีทั้ง มีหลายระยะนะครับ มีทั้งดอกนะครับ ช่วงดอกนะครับ ช่วงติดผลนะครับ ติดผลเล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงเนี้ยตัวบาสโฟเลียสไปร่าเนี่ย เขาจะช่วยนะครับในการบำรุง ผลเล็กนะครับ ลดการหลุดร่วงของดอกแล้วก็บำรุงผลนะครับที่ยังมีแขวนในต้นนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทุกระยะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ อันนี้ นะครับ ก็ มาดูนะครับที่พ่นไป นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่สนใจผลิตภัณฑ์นะครับของ COMPO Expert นะครับ ไม่ว่าจะเป็น บาสโฟเลียสไปร่าบาสโฟเลียเคโอบาสโฟเลียซิลิคอนนะครับ หรือว่าปุ๋ยเม็ดบาวคอนนะครับ สูตร 20 10 10 นะครับ 12 11 18 15 20 นะครับ เร่งผลส้มนะครับ แล้วก็ ช่วยเร่ง ขยายขนาดผล หรือว่าจะเป็นตัวไฮโดรสปีดสตาร์เตอร์ไฮโดรสปีดยิวนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ที่ร้านนิสิตเกษตรนะครับตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ